รีแอคบ้านพี่เปลี่ยนเวลาลงคลิปแล้วนะคะ
ลงคลิปทุกวันพุธ เสาร์ และอาทิตย์ เวลาบ่าย 3 โมง สามารถรับชมคลิปพวกเราได้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืม
กดกระดิ่งสวัสดี
กดกระดิ่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รีแอคบ้านพี่คลิปนี้นะคะ เราจะมา react เพลงของใครคะวุ้น
SEVENTEEN
SEVENTEEN
ทำไมนะ
SEVENTEEN อันนี้เขา comeback ที่
ญี่ปุ่นอัลบั้ม Japan ซึ่งเขาปล่อยรูปภาพออกมาแล้ว แล้วมัน
ใช่ ฉันเห็นรูปภาพนั้นคุณวอน ซึ่งมันแบบมันละลายมันดีมันฟุ้งคุณวอนวิ่ง
ยังไง
มัน
แล้วน้องอูจีอ่ะ คือเห็นอูจีแล้วแบบเรียกแม่ว่ามึงได้ปะ อัลบั้มญี่ปุ่นของเซฟอะจะมีความแบบฟุ้งฟิ้งอยู่แบบลาเวนเดอร์หรือว่าแบบเป็นแบบยูนิคอร์นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นเหมือนภาคต่อของ
เออ ใช่ไหม
ima
อืม
เพราะว่าตอน ima เนี่ยเหมือนแบบโลกกำลังจะล่มสลายอะไรประมาณนั้นอะแล้วก็อันเนี้ยคิดว่าน่าจะแบบออกไปนอกโลกอะ
อ่าอ่าอ่า ไปไกลเลย
เออประมาณนั้นอะแอบไปดู teaser มาเหมือนแบบเหมือนออกไปแบบนอกอวกาศ
พี่ไม่ได้ดู ฉันไม่ได้ดู teaser เลยจ้ะ
อุ้ยหรอเออแต่ว่าเหมือนประมาณนั้นจริงๆอะ
จริง ไปดู MV เลยไหมเพราะอยากดูมากเหมือน้กัน
ได เสียงอะไร
เสียงเหมือนกดลงส้วมเหมือนกันนะ
จริงกดรอแล้วแบบ อุ้ย
อุ้ย
ว้ายเห็นไหมอวกาศจริงๆด้วยว้าย
ว้าย
อุ้ยอะไรอะย้อนเหรอภาพย้อนเหรอ
อุ้ย
อุ้ยเปิดด้วย
คุณวอนคือแบบ
ว้ายหล่อมาก
ก็ใช่เหรอ อุ้ยมันดีอ่ะ
อุ้ยเสียงละมุนมาก
อุ้ยเสียง คุณวอนนุ่มมาก ว้าย
เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีอุ้ยเหมือนเป็นห้องโอ๊ยอยู่ในอวกาศ
อ๋อ อวกาศเพราะว่า
แรงโน้มถ่วงมันไม่มีไง
เฮ้ย
ว้าย
กอด
อะไรอะ
กอดจุนป้าเมื่อกี้เหมือนจุนแหละ
ดีโน่
อ๋อเหรอกอดดิโน่เหรอ
อุ้ยเพลงเหมือนเพลงประกอบซีรีส์มากเลยอ่ะ
โอ้ยอูจีน่ารักมาก
อุ้ย
จ้า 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 เออจ้า
อุ้ยมินกายูหรอ หล่อมาก
หืม
โอ้โหพี่แต่
เอาคอมแมนแหละมึงเชื่อกูป้ามาจากท้องทะเล ว่าอุ้ยนอนกูไม่เคยเห็นนอนละมุนเท่านี้มาก่อนมึงเข้าใจปะ
โอ้
เฮ้ย นอนหล่อหูนอนหล่อมากอะ
ว้ายพี่คุก
ว้า ป้าก็ดีมาก
โอ้
อุ้ย
จากพี่คุกเมื่อกี้หนูไปอ่านสปอยมาแล้วหนูรู้ว่าแปลว่าอะไร
อุ้ยพี่จองหล่อมาก
ว้า
คุณจะหยุดหล่อได้กี่โมง
ละมุนมากพี่จอ อุ้ยอวกาศจริงด้วย
แล้วมาถามว่าน้องบูอยู่ไหนลูก เฮ้ยหล่อมากน้องบูหล่อมาก
ดูวอนเสียงดิแบบ
เฮ้ย เป็นการพาไปที่รุนแรงมาก
คือแบบ มันจะระเบิดเหรอหรืออะไรอ่ะว้าย
เฮ้ย เฮ้ยมัน
พี่คุป ทำไมไม่เห็นจุนเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เหมือนยังไม่เห็นจุนเลยอ่ะ
เหมือน
เอง
เฮ้ย
โอ้ยดีเค
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยังไง ใจเย็น
คุณต้องมินหล่อมากดีมากต้องมิน
เนี่ยบ้านญี่ปุ่นมันดีอย่างเงี้ยแหละ โอ้ยฮิปฮอปทีมฮิปฮอปทีม
อุ้ยพ่อละมุนไม่ไหวค่ะ นี่
หล่อมากอ๋อนี่ไงจุน
นี่ไง
แค่นี้เหรอ
จุนไม่ว่างเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
น่า เฮ้ย ออกมา
กระโดดเหรอ
คุณออกมาคุณดีดยานออกมา เอ้า
ยาระเบิดเหรออะไร
เว้อะไรอ่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวนะคือจุนออก3 วิเหรอ
รีบไปถ่ายละครปะ รีบมาแหละ
ผู้กำกับเรียกเหรอหรืออะไรวะ
เดี๋ยว คุณจองฮันอย่าบอกนะทุกอย่างคือระบ
ตุย เพราะว่าโลกมันล่มสลายมันกลับไปไม่ได้แล้วไงตอนอีมาก็เลยหนีไปอวกาศใช่ไหมแล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เหมือนเขียนว่า1,000 วันน่ะ
คุณเคยดู Star Trek ไหมคะคุณสามารถดีดยานตัวเองออกได้ทำไมไม่ดีดออกมาแล้วคือนอนทำอะไรอยู่
เวอร์ โอ๊ยแต่ว่าฉากของพี่คุปอะกระป๋องที่พี่คุปเขาถือขึ้นมาจริงๆอะกระป๋องอันนั้นอะมันจะมีเหมือนเป็นวันหมดอายุอยู่แต่ว่าพี่คุปอะขีดออกแล้วก็เขียนว่า
อ๋อ
forever ก็คือมันไม่มีวันหมดอายุ
ไม่มีวันรู้อ่ะ
ก็หมายถึงว่า SEVENTEEN อะ forever อะไรประมาณนั้นเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอะนะแต่ว่าจริงๆอะฉากของแต่ละคนอะมันจะมีช่วงที่เขาแปะ
ตลอดไป
Post-it อะอันนั้นเขาบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับเหมือนความปรารถนาของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
ในที่พี่ดูอ่ะเหมือนนั่งดูแล้วเหมือนอยากจะร้องไห้ก็ไม่เชิงเข้าใจปะ
ใช
มันมีความรู้สึกเหมือนจะหน่วงแต่ก็ไม่อ่ะดีเคคือหล่อมากคือเปิดด้วยเสียงคุณวอนอ่ะเสียงนุ่ม
่ ใช่แล้วเป็นเสียงเปิดด้วยอะ
เฮ้ยคุณวอนมันดีมันนุ่มมากเข้าใจป่ะแบบมันคือแบบไมโครเวฟประมาณล้านตัว
แล้วก็ช็อตของน้องบูคือมาเป็นไฟกระพริบอย่างเงี้ยแต่รู้ว่าหล่อมากแต่คือแบบกระพริบอะแล้วมืดเลยอะ
จอนฮันสวยมากคุณจอนฮันแบบดีน่ารักแบบตอนสุดท้ายก็คือนอนตุยเหรอรอตุยอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้นะทุกคนแล้วมันจบค้างมากเลยอะ
ใช่ อุ้ย แต่แอบน้อยใจนะนี่เราอ่ะไม่ใช่เมนจุนแต่เราอ่ะคีบวงนะ
น้อยจนถามหาว่าจุนร้องกี่โมง
เออ
จุนร้องปะวะ
ชั่วโมงหน้ามาแค่นี้
ใส่ AI ปะวะเฮ้ย
ทำไมซีนน้อยจังวะปวดหัว
เอ้ยทุกคนคือแบบว่า feel แบบ Easter egg อะดูแล้วมาแบบวิเคราะห์คุยกับเราได้นะบางทีแบบเราดู
อ่า
real แบบเนี้ยมันไม่มีสมาธิในการที่จะจับจ้องดูได้เก็บรายละเอียดมากขนาดนั้นเพลง3นาที24แต่เรารู้สึกว่าเร็วมาก
ใช่เพราะว่าเขาหล่อมาก เร็วมาก แล้วโฮชิก็เหมือนน้อยนะมีฉากที่เกาะ
มาแค่กอด เพราะตอนแรกที่พี่ถามไงว่ากอดจุนหรือเปล่าเพราะว่าข้างหลังเหมือนจุนเลย
อ๋อไม่ดีโน่ดีโน่
แต่วันบอกน้องชาน
ใช่แล้วก็อูจีน่ารักมาก
เอออันนี้อูจีน่ารักมากจริงๆ
เป่าเค้กแล้วเค้กติดมัน
อูจีคือลูกแม่อูจี 1000% คือจบให้คิดคือคิดไม่ออกเลยอะเปิดเยอะเกินไปไปเปิด
EP นี้นะคะแล้วก็ react เพลงของ SEVENTEEN นะคะเป็นอัลบั้มญี่ปุ่นนะคะก็ไปหาฟังกันได้นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
ให้ช่องของ khunchamai ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีเพลงแนะนำนะคะหรือว่า MV แนะนำนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะเราก็จะเก็บเข้า list แล้วก็จะเอามา react ให้ทุกคนดูนะคะขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง20ไลค์ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะรีแอคบ้านพี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายยังค้างอยู่เลยอ่ะ นี่จบค้างมากนะ
ถ่ายปกไว้ถ่ายปกก่อนไหม